สวัสดีครับพ่อวุฒิคร
ครัับ
บ ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่านครับ วันนี้ผมเขยอีสานใต้มาติดตามเรื่องราวความฝันของพ่อวุฒิครับ ในงวดของวันที่ <coughs> สิบเจ็ด มกราคม หกสิบเก้า ครับ วันนี้พ่อวุฒิเองก็เพิ่งกลับจากอ่าปลูกมันใช่ไหมครับพ่อ
ครับ ไปปลูกมัน
ครับมื้อวานผมกลับมาหาอยู่ครับ
<laughs> ว่านพ่อก็ไปปลูกมัน
ครับ คือบ่ทันเสร็จเนาะพ่อเนาะ
ยังน้อยๆ
ครับมื้อนี้ก็เลยไปไปเพิ่มอีกแม่นบ่ครับพ่ออืมครับครับเสร็จแล้วบ่ครับพ่อ
ครับ ก็แล้วล่ะล่ะ
อ๋อแล้วแล้ว
ก็ซ้ำแล้วล่ะพอพอปลูกพอพ่อแล้ว
อืมครับครับ
ปลูกซ้ำซ้ำเคยปลูกนะ
อ๋อ
เพราะหันมันบ่ได้ปลูกค่าแต่ <laughs> แม่บ้านมันอพยพ <laughs> ครับ
แม่นแม่นครับ <coughs> เดี๋ยวอ่าช่วงนี้ก็ได้ข่าวมาอีกแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ว่าสิได้อพยพอีกแต่ก็รอเบิ่งสถานการณ์ก่อนเนาะพ่อ
<laughs> ครับ ครับ
แบบนี้แหละครับท่านผู้ชมครับคืออ่าอ่าชาวบ้านติดชายแดนเนาะ
ครับ
ครับก็ต้องรอฟังข่าวแล้วก็ระมัดระวังตลอดเวลาเนาะ
ครับ
ช่วงนี้ครับอ่าทีนี้มาเว้าถึงเรื่องเล่าวความฝันของพ่อเนาะครับพ่อพ่อวุฒิฝันตั้งแต่มื้อใดครับผม
ครับ พอพอฝันมื้อคืนพอดีเลย
อ๋อ
ถ้าถ้ามามื้อวานก็บ่ได้ฝันดอกเพราะบ่ฝัน
ครับครับถึงว่าแม่บอกว่า
อืม
พ่ออ่าบ่ทันได้ฝันพ่อบอกว่าให้อ่าโทรมาอีกเทื่อนึงเนาะมื้อเช้าผมก็โทรมาครับพ่อก็บอกแม่ไว้ว่าพ่อได้แนวทางแล้วครับ
ครับ ครับ ครับ
อ่าเดี๋ยวให้พ่อเว้าเรื่องราวความฝันเลยเนาะครับ
ครับ
ครับผมครับ
พอฝัน ฝัน ฝันมื้อคืนนี่ล่ะ
ครับ
ว่าช่วงมันก็ประมาณจักตีสามล่ะเพราะว่าตีสามสิไปตีสามไปทางตีสี่นี่ล่ะมันสิแจ้งล่ะเพราะว่า
อืม อ๋อ
พอฝันว่าพอย่างไปในป่าย่างเข้าไปในป่าในที่จริงน่ะย่างไปในถนนล่ะ แต่เป็นเป็นเป็นถนนคล้ายๆดินดินทรายนะเป็นทางเก่าๆย่างไปมันมีมันมีต้นไม้ต้นไม้มันมันล้มมันโค่นน่ะมันมันล้มมันบ่ได้หักมันล้มทั้งต้นทั้งทั้งอันนั้นโค่นมันเลยนะมันก็เป็นโพงๆพอพ่อก็เลยไปส่องเบิ่งมัน
ครับ ครับ
พอไปส่องเบิ่งพอไปส่องเบิ่งพอเห็นพอเห็นพอเห็นดำๆพอว่าเอ๊ะมันอีหยังน้อพอว่า
อืม ครับ
พอเลยไปส่องใหม่มันไปส่องใหม่มันมีแต่งู
อ๋อ
มันมีแต่งูงูตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่มันมีตัวใหญ่กับกับลูกเพิ่นหลายนำงูน่ะแต่สีดำๆออกสีดำๆดำๆเหลืองๆแน่ๆหน่อยๆเพราะว่าขาวๆนำกับปานนั้น
ครับ
ทั้งทั้งแม่ทั้งลูกเพิ่นบักหลายหนึ่ง พอเลยไปส่องใหม่อีก ส่องไปส่องมาพอเห็นมันไม่มีเสื้อ เสื้อเสื้อสีขาวกับกางเกงสีดำ
ครับ
คือคือในฝันนี่งูงูนี่คือสี คือสิกินคนไปแล้ว
โอ้
กินคนไปแล้วก็คายออกมาเพราะว่า
ครับ ขนลุกเลย
คายออกมามันคายออกมามันเหลือแต่เสื้อกับกางเกง บัดทีนี้ลูกเพิ่นลูกงูนั่น มันก็พันเสื้อพันกางเกงอยู่ พอส่องไปส่องมาเพิ่นก็ว่า ซอยแหน่เพิ่นว่า อันนั้นอันนั้นถือเขาจับมาอันนั้นด้นแห้งเพิ่นว่า คนน่ะเว้าแต่พอบ่เห็นคนเห็นแต่เสื้อกับกางเกง งูมันก็อ้าปากอยู่จังซี่เลยงูตัวใหญ่อะตัวแม่เพิ่น
ครับ
อ้าบักใหญ่เลย เอ๊ะพอว่าซอยแบบใดน้อพอพอบ่ฮู้สิซอยเลยพอเห็นแต่กางเกงกับเสื้อแต่คนบ่เห็น เพิ่นเว้าไปเว้ามาเพิ่นบอกให้พ่อซอยพ่อก็สิซอยล่ะในใจพ่อตั้งใจซอยล่ะ จักพ่อสิซอยแบบใดบัด บัดทีนี้งูมันอ้าปากแห้งพ่อก็เลยเอากับมือนี่กำกำปั้นนี่ล่ะ พ่อก็เลยไปเอาเอาใส่ปากงูงูก็งับแต่งือมือมือพ่อนี่ล่ะ ในฝันนั่น
ครับ
งับงับมือบัดทีนี้พ่อก็ไปดึงเสื้อกับกางเกงออกมา แต่บ่เห็นคนเพิ่นว่า เพิ่นว่าอันนั้นงูนี่กินเพิ่นไปสี่ร้อยแปดสิบปีแล้วเพิ่นว่าในฝันน่ะ
อืม
กินกินโดนแห้งเพิ่นว่ากินกินได้สี่ร้อยแปดสิบปีแล้วเพิ่นว่าเพิ่นอยากออกเพิ่นว่า
ครับ
พ่อก็เลยดึงเสื้อกับผ้าออกมาจากลูกเพิ่น ลูกเพิ่นเกี่ยวไว้น่ะลูกงูน่ะ ทั้งลูกทั้งแม่แต่ว่าแม่งูนั้นยังคาบมือพ่ออยู่ คาบกัดไว้ซื่อๆ
ครับ
เพราะว่าพ่อย่านอันกัดพ่อพ่อเลยเอามือไปให้เพิ่นกัดแล้วก็ดึงเสื้อผ้าออกมามันอยู่ใต้โพรงไม้ ใต้โพรงต้นไม้ล้ม นั่นล่ะพ่อฝันซ้ำนี่แหละ
อืม แปลว่าฝันเป็นตาย้านเนาะพ่อเนาะ
ครับเป็นตาย้านอยู่
ครับ อ่า รอบนี้พ่อวุฒิฝันแตกต่างกว่าทุกๆรอบ
แม่นพ่อบ่เคยฝันเห็นงูกัดจักเทื่อ
ที่ผม ครับ ที่ผมมาเฮ็ดคลิป อ่า พ่อวุฒิครับ รอบนี้พ่อก็โดนงูกัดมือ
ครับ
เนาะพ่อเนาะ
ครับ
งูกัดที่มือครับท่านผู้ชมครับ
กัดกัดบ่ได้เข้าเรื่องดอกนี่กัดจังซี่มันขามสิเพราะว่าพ่อบ่แม่นว่าให้งูกัดได้พ่อนี่ให้งูกัดเอง
ครับ
เพราะว่าพ่อสิเอามือเหนือล้วงเอาเสื้อผ้าอันเพิ่นว่าให้ซอยนั่นล่ะดึงออกมา
ครับ อืม
งูนี่มันยกหัวอยู่จังซี่พ่อนั่นล้วงเอาทั้งใต้พุ่น
ครับ อืม ไอ้ ไอ้คนที่เว้า เว้าว่าเพิ่น เพิ่นตายมา เท่าใดนะพ่อ สี่ร้อยแปดสิบ
สี่ร้อยแปดสิบปีเพิ่นว่า
ครับ คือเพิ่นตายมาได้ สี่ร้อยแปดสิบ ปี ก็คือโดนงู งูกินแม่นบ่ครับพ่อ
แม่นยังแต่เสื้อผ้า
ครับ แล้วเป็นพญางูใหญ่ครับ ที่ว่าอยู่ในโพรงไม้ใหญ่เนาะพ่อ
แม่น ครับ
ครับ แล้วก็ อ่า ในโพรงนะครับ มีลูกงูเต็มไปเบิดเลยเนาะพ่อมีเป็นสีลักษณะสีเหลือง
ครับ
สี ขาวสีดำบ่ครับพ่อ
ครับลูกลูกหลายโตอยู่มันมันเกี่ยวกันอยู่ม่วนอยู่ใต้ท้องแม่เพิ่นเกี่ยวเสื้อผ้านั่นล่ะ
ครับ ครับ ครับอืมแล้วก็ได้ยินเสียงได้ได้ยินพ่อได้ยินเสียงคนเนี่ยให้ซอยเนาะ
แม่น
ครับแต่มองบ่เห็นเสียงเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายครับพ่อเป็นเสียงผู้ชายครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ชายผู้ชาย แม่น
อ่าเพิ่นก็บอกว่าเพิ่น อ่าเสียชีวิตมาสี่ร้อยแปดสิบปี
ล่ะเพิ่นว่า
ครับให้พ่อวุฒิซอยแน่เนาะ
ครับเพิ่นว่า
พ่อก็เลยซอยแต่งูก็เลยกัดมือ
ครับ ครับ
เพราะว่าตัวของพ่อวุฒิเนี่ยพยายามดึงเสื้อออกมา
แม่น
ครับ เสื้อนี่เป็นกางเกงสี
เกงสีดำเสื้อสีขาวแขนยาว
อ๋อครับครับพอดึงออกมาครับท่านผู้ชม
ดึงออกมาได้แต่บ่เห็นคนเห็นแต่เสื้อกับกางเกงนั่นล่ะ
ครับ ครับ อ่าเรื่องเล่าความฝันก็มีประมาณนี้
ครับ
ครับอ่าแต่ได้เลขเลยได้เนาะเนาะพ่อเนาะครับสี่แปดศูนย์เนาะ
ครับ ครับ แม่นได้เลขสี่แปดศูนย์
ที่ได้ยินจากความฝันครับท่านผู้ชม
ครับ
แล้วปีนี้พ่อวุฒิอายุเท่าไหร่ครับผม อย่าง เอฟ ซี เพิ่นถามเพราะว่างูมันกัดตรงมือเนาะ
ครับพ่อก็ บ่แม่นห้าสิบสามเต็มบ่ห้าสิบสามอย่างห้าสิบสี่แหละ
อ๋อพ่อวุฒิอายุห้าสิบสามย่างห้าสิบสี่เนาะ
ครับ
ครับครับอ่าเดี๋ยวให้พ่อเขียนเลขให้เลยเนาะครับว่าพ่อยึดเอาตัวตัวใดแน่เนาะครับครับ
ครับ ครับ
อ่าปริศนาบางครั้งมันก็อยู่ในความฝันนี่แหละเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เลขที่เฮา เฮาได้ยินเฮาเห็นนี่บางครั้งก็บ่ออกเฮาต้องตีจาก
แม่น
อ่า ปริศนาในความฝันอย่างเช่นงูมันกัดตรงมือ
ครับ
<laughs> อาจจะเกี่ยวกับตรงนี้ก็ได้เนาะพ่อ
ครับ
ครับคือมันเอาปากงับเลยบ่ครับพ่อ
ครับงับมือพ่อไว้เลยพ่อก็
งับมือไว้
ล้วงเอาเสื้อกับผ้าออกมาซอยเพิ่นคือกัน
อ๋อ ครับครับโอเคครับพ่อ ให้ท่านผู้ชมเพิ่นซอยตีซอยวิเคราะห์เบิ่งเนาะพ่อครับแต่ที่แน่ๆนี่คือพ่อวุฒิได้ได้เลขแล้วครับท่านผู้ชม คือคนตายบอก ครับ
นี่ละพ่อก็ว่าพ่อเอาส่ำนี้แหละ
ครับก็คือตามนี้เลยเนาะพ่อเนาะ
ครับตัวตัวนี้ ตัวนี้งูพอมันเป็นแปดบ่งู
ครับ
บัดทีนี้มันกัดมือพอกัดมันต้องเป็นเก้าเพราะว่ามือพอนี่เป็นห้า
อ๋อ ครับ
ผมก็เลยเอาแปดเก้าห้า
โอเคครับ
ตัวตัวนี้เลขพอตีดอก
ครับ
ตัวนี้เลขเพิ่นบอกว่า งูนั่นกินเพิ่นไปแล้วสี่ร้อย สี่ร้อยแปดสิบปีเพิ่นว่า
ครับคือพ่อวุฒิเอาแค่นี้
ครับเอาตัวนี้
ครับแต่ถ้าเป็นอายุของพ่อวุฒิก็ ห้าสิบสามย่างห้าสิบสี่ปีเนาะ
แม่นแม่น
ครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ปริศนาก็คืองูกัดมือครับพ่อวุฒิตีเป็นงูก็แปด
ครับ ครับ
กัดก็เก้ามือก็ห้าเนาะ
ครับ
ครับอันนี้ก็คุณพ่อก็ตีให้แล้วครับท่านผู้ชมครับ
ครับ ถ้าเสียอายุกะซ้ำซ้ำออกนั่นล่ะ
ครับ
<laughs> แต่ว่าพอบ่เขียนออกเพราะมันยามันหลาย
ครับโอเคครับแต่แต่พ่อชอบชอบแค่สองหางนี้เนาะ
<laughs> ครับ ครับ แต่ว่าพอตัวนี้พอได้ยินเพิ่นเพิ่นบอกพอสองสามเทื่อเลยเพิ่นว่า งูกินเพิ่นไปนั่นสี่ร้อยแปดสิบปี เขาอยู่ในหูพอเลย
อ๋อกล้องอยู่ในหูเลย
ครับ
ครับโอเคครับก็ประมาณนี้เนาะพ่อเนาะครับเดี๋ยวถ้ายังไงอ่าโค้งสุดท้ายของพ่อวุฒิครับผมมาติดตามให้อีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมครับอ่าสำหรับคลิปนี้พ่อวุฒิมีอะไรจะพูดเพิ่มเติมไหมครับก่อนจะจบคลิปครับผม
ครับ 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 ก็บ่มีหยังหลายดอก
ครับ
ขอให้ เอฟ ซี ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บ อย่าป่วย ปีใหม่ก็ให้ได้สิ่งใหม่ๆ
ครับ
คิดใหม่ทำใหม่ รวยๆหมดทุกคน สาธุ
ครับขอบคุณครับพ่อวุฒิครับ